สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะใน
นายควีนท
Queen Tube
ู
วันนี้น้องแอนเอ้ย <laughs> วันนี้มามีแอนแล้วก็น้องควีนนะคะนี่ค่ะ เราจะมาทำอะไรกันคะน้องควีน
เราจะมารีวิวขนมต่างประเทศค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะจะมานั่งรีวิวกันนิ่งๆเฉยๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ขนมที่ธรรมดานะคะ เพราะว่าขนมพวกนี้มันเป็นขนมต่างประเทศหมดเลยซึ่งซึ่งมามี่แอนแล้วก็น้องควีนเราไม่เคยกินกันมาก่อนเลย
ใช Never.
แต่ว่าก่อนที่มามีแอนแล้วก็น้องควีนนะคะ เราจะมาแกะขนมกินเพื่อรีวิวให้น้องๆดูกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ช่องควีนทูปนะคะ น้องๆมีเวลาเท่าไหร่น้องควีนแค่ไหน
ห้าวินาทีค่ะ
ใช่ค่ะ เพียงแค่ห้าวินาทีนะคะ ในการที่จะกดติดตามตรงนี้ ติ๊ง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 แล้วก็ติ๊งตอง แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่มามีแอนแล้วก็น้องควีนลงวิดีโอใหม่ค่ะ ทุกวันเลย
แล้วเพื่อนๆนะคะก็จะไปปุ่มนี้ค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มกระดิ่งค่ะ จากนั้นก็บอกว่าโอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
โอเค พร้อมแล้วนะคะมามีหวังว่าคลิปนี้นะคะ เราจะได้ไลค์กันสักประมาณ เอาให้ถล่มทลาย
สาม
ใช่ค่ะ เอาให้ถล่มทลายไปเลยค่ะ สามไลค์ไปเลยค่ะ ใช่ไหมอ่ะเริ่มกันเลย
โอเค ขนมอันแรกนะคะที่คุณจะเลือกนะคะ
เริ่ม
ก็คือเจ้านี่ค่ะ
อะไรเอ่ย อันนี้ก็เหมือน หน้าตาเหมือนลูกบาศก์บ้านเราอ่ะ น้องควีนที่น้องควีนซื้อตามเซเว่นอ่ะ อ่าพอจะกินก็เลื่อน อ่า
โอเค
ขอเม็ดหนึ่ง นี่นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้
คุณจะกินแล้วนะคะ
เหมือน เหมือนที่มีขายตามเซเว่นบ้านเราอะค่ะ แต่ว่าสีมัน จะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ สีบ้านเรามันจะเป็นชมพู
หวานอร่อยมาก
ส้มไปเลย ก็หวานนะคะ หวานแล้วก็เป็นออกรสผลไม้
แล้วคุณว่าคุณให้คะแนนแล้วห้าค่ะ
เต็มเท่าไหร่ เต็มสิบเหรอ
ห้าเต็มสิบค่ะ
อ๋อ ห้าเต็มสิบ เอาอย่างต่อไปเอาอะไรดี นี่ เอาอันนี้ดีกว่าไหม นี่ เป็น เหมือนที่บ้านเราก็มีนะ นี่นะคะ
หมากฝรั่งรสโค้กโอ้โห
มันไม่ใช่ เฮ้ยจริงๆด้วย เขาบอกว่ามันเป็น bubble gum ค่ะ bubble gum ที่แปลว่าหมากฝรั่งนะคะ แต่ว่ามันจะ
จะมีบางส่วนที่เป็น chocolate หน่อยๆ
อืม ไม่มี chocolate มีเฉพาะรสแบบออกโค้กมามีให้คะแนนเต็มห้า เอ้ย เต็มสิบมามีให้ห้าค่ะ
สิบเต็มสิบค่ะ
สิบเต็มสิบ โอเค อันนี้ผ่าน เอาน้องควีนเลือกบ้าง น้องควีนจะกินอะไร
เดี๋ยวคุยขอเลือกน้องคุยว่าคุยเอาวันนี้ดีกว่า
นาฬิกาไหม อ๋อ
อันนี้คุณก็เคยกินที่โรงเรียน
มีด้วยเหรอ
มีค่ะ มาลองแกะกินกันค่ะ
มันคืออะไร
มันคือ
เดี๋ยวมามีขออ่านให้เพื่อน
ที่มันคือที่ใส่นิ้วแบบนี้แล้วก็มาดูดละ
อ๋อมันคือเล็บปลอมใช่ไหมคะ มามีขอโชว์
ไม่ใช่เล็บปอนค่ะ
มันคือเล็บที่เป็นลูกกวาดลูกอมอะค่ะ นี
ลูก่ชอบสีแดงมาก
เนอะมีกินหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ
จริงๆมันจะมีเยอะกว่านั้นอะ
เหรอคะ เดี๋ยวเรามาแกะดู เดี๋ยวมามีแกะให้นะ ว้า
หมายเรื่องรสเลยค่ะ
ว
ชิมแต่ละรส
หมายว่าเจ๋งนะแบบนั่งกินสลับรส
อุ้ยรสนี้รสแอปเปิ้ล
เนอะชอบอันไหนที่สุด
เลมอน
เลมอนเหรอ อันนั้นอะไรคะ
บลูเบอร์รี่อร่อย
เออ <laughs> หลุด
น้องคุยว่าคุณให้คะแนนเต็มสิบเลยอะ
เอา เอาเป็นอันนี้ดีกว่าค่ะ นี่นะคะ มันเหมือนเป็น
นาฬิกา
ช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลเหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม บ้านเราเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม แล้วก็อันนี้มันมีคิดว่าต้องเป็นช็อกโกแลตแน่นอน
ใช่เหมือนเหรียญอะ
อืม เป็นเหรียญช็อกโกแลต โอเค เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่านะ นี่มาดูอันนี้ นี่ก็เป็นช็อกโกแลตเคลือบ มันจะมี
หวานเกิน
อืม หวานแล้วก็
หวานเกิน
อืม
น่าจะใส่น้ำตาลเยอะมาก
หวานแล้วก็หอมๆเนาะ แต่ก็อร่อยดีค่ะ
น้องคุยว่าคุณให้ห้าคะแนน
อ่าห้าแบบนี้ก็ห้า เอาอย่างต่อไป กินอะไรดี
น้องคุยเอาอันไหนดี เอานี้ดีกว่าค่ะ
อะไรอ่ะ ให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ
มันเป็นเหมือนกับหลอดแล้วมีไส้อยู่ในนี้อะค่ะ
อื มมันไม่
น้อง ที่โรงเรียนน้องคุยก็ไม่เคยมีค่ะแต่ไม่น่าจะไม่มีเคยมีรสสตรอเบอรี่อะ
เนอะ
โอเค มาลองมาลองกัน
ให้เพื่อนดูซอง ให้เพื่อนดูเผื่อแบบใครเคยเห็นมาแล้ว ใครเคยผ่านหูผ่านตามาแล้ว อืม
เรามาลองชิมกันดีกว่า
อันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่านี่ค่ะ made in China อีกแล้วนะคะ เป็นขนมที่ทำที่ผลิตที่ประเทศจีน
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหลอดแล้ว
อ๋อ มันจะเป็นหลอด มันไม่เหมือนเคยเห็นน้องควีนกินอะไรเป็นหลอดๆแบบ
ใช่ค่ะ ลูกเคยกิน
ที่ไหนอะ
ที่โรงเรียน
ใช่ มันจะมีแบบนี้ค่ะ ขายที่บ้านเรา มันจะเป็นแบบเป็นขวดโหลเลยใช่ไหม แล้วก็มี
อุ้ยรสชาติเหมือนที่โรงเรียนเลยอ่ะ
มีพวกนี้อยู่ในหรอ
อื
อืม
ม
มันไม่เคยเห็นน้องควีนกิน อันนี้หมามีให้หกคะแนนค่ะ
สิบสิบสิบ
ให้เจ็ดดีกว่า มันอร่อยหวานๆ แล้วก็เย็นๆด้วยเนาะ มันจะออกรสชาติเย็นๆ นี่นะคะ เป็นเหมือน มามีคิดว่าข้างในมันจะต้องเป็นรสชาติแบบ รสชาติส้ม แฟนต้า อะไรประมาณนี้ โอเคเพื่อนดูก่อน
น่ามันน่าจะเป็นหมากฝรั่งเหมือนสีส้มโค้กอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะดูก่อนว่า เออใช่ มันเป็นบับเบิ้ลกัมอีกแล้วค่ะ
เฮ้ยรสนี้อร่อยอ่ะรสส้มเป๊ะเป๊ะอะเลย
เป็นหมากฝรั่งอีกแล้วค่ะ อ๋อ ให้คะแนน ให้กี่
หกค่ะหก
ให้หกคะแนนเหรอ
ค่ะ
มามีให้ห้าคะแนน รู้สึกว่าเราจะกินเฉพาะขนมที่มาจากเมืองจีนนะ มันมีมาจากตุรกีด้วยนะ เรายังไม่ได้หยิบกันเลย
น้องคุยเนี่ยเอาอันนี้กล้วย
กล้วย ชื่ออะไรนะ Banana Candy ต้องเป็นลูกอมรสกล้วยแน่นอน หรือว่าจะเป็นรสทุเรียน
ทุกคนค่ะอยากจะมี surprise อยู่ในนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ เซอร์ไพรส์
วู้
ว้า
ว้าวหรือว่าเป็นลูกโอบี้
ว นี่โอบิสหรือเปล่าเนี่ยเทมาอีก
เดี๋ยวเราคุย
เทมาอีก เทมาอีก
บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งกิน
โอ้
อะไร
อร่อย
อะไรอ่ะ พอก่อน พอก่อน ควีนใจเย็นก่อนลูก ใจเย็น ใจเย็น อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มันหวาน
ไม่มีกลิ่นกล้วยนะ น้องควีนพอแล้วค่ะ น้ำตาลเยอะ
อืม
เอาเดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันดีกว่า น้องควีนให้กี่คะแนน
อันนี้หวานหน่อย
มันก็หวานทุกอย่างแหละ ให้กี่คะแนนลูก มามีให้ห้าคะแนนค่ะ
น้องควีนให้เจ็ดค่ะ
เจ็ด มามีจะหยิบอันนี้
รักจะแรง
Всем привет นี่
Привет Привет
อันนี้นะคะ นี่นะคะ มาจากบ้านคุณป้าไอรีนของเรานี่เองค่ะ นี่นะคะ มาจาก
แล้วเวลาปาลีจะพูดนะคะ
มาจากรัสเซียนะคะ นี่ภาษาอะไรที่มามี
Привет
น้องควีนพูดภาษารัสเซียได้นะคะ
Привет
อ่า
Хорошо
อ่า เนีย <laughs> จะไหว
Нет Да Давай.
เพราะว่าอ่านไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นอะไร
Привет, как дела?
เอามาให้ทาย
Хорошо, давай, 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 давай.
ให้ทายว่าข้างในเป็นรสอะไร ใครทายถูก
น้องคุยว่าเป็นลูกหมิน
มิ้นท์เหรอ หมายว่าเป็นมิ้นท์เหมือนกัน มาดูกันที่เราทายว่ารสมิ้นท์เนี่ยจะถูกไหม นี่ไงสีฟ้าต้องมิ้นท์แน่เลย อ่ะ
โอเค
อ่ะกินกินกิน รสอะไร
บลูเบอร์รี่อ่ะ
อืม อร่อย
อืม
เป็นอะไรอ่ะ หมากฝรั่งเปล่า
หมากฝรั่งบลูเบอร์รี่
อันนี้เป็น นี่ค่ะ อันนี้นะคะจากประเทศตุรกี เอาชนหน่อยชนหน่อยชิม สีสันน่ารักสวยงามน่ากิน หืม อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย เอา อันนี้นะคะจากประเทศตุรกี เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันดีกว่า
สิบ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 
สิบสิบสิบไปเลยค่ะ อามีหยิบอันนี้ อู้ อันนี้นะคะมาจากประเทศ
เกาหลี
เป็นคิทแคทนะคะ จากประเทศญี่ปุ่น โอไฮโอ นี่นะคะมา
โอซามาฮาโย
มาจากประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาเปิดชิมกันนะคะ นี่ค่ะ
รู้ว่าชาเขียวอ่ะได้กลิ่นชาเขียว
น้องๆคิดว่าเป็นรสอะไรคะ มามีทายว่าเป็นรสน้ำผึ้งแน่เลย
ไม่รู้ว่าชาเขียว
ใช่ แต่ว่ามัน
Cheers
เป็นเป็นสีเหลืองว่ารสชีส
ชาเขียว
มามีว่าน้ำผึ้ง
คือว่าชา
อืม
เสียบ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 น้องคุณได้ยินเสียงเหมือนจะมีไข่เซอร์ไพรส์อยู่ในนี้ค่ะ
นี่ขนมมันนี้มันเหมือนเป็นขนมปัง
อุ้ยหอม
บิสกิตบ้านเรานะคะ ทำมาจากข้าวไรซ์นี่ค่ะ
หอม นี่
หอมด้วย เหมือนบ้านเราเหมือนเหมือนขนมปังนี่นะคะ มันจะมีไส้
นี่
นี่
โอเคน้องคุยว่า
ตอนเด็กๆ ใช่ ตอนเด็กๆมามีเคยกินขนมปังแบบนี้แบบ คือที่บ้านมีแต่ขนมแบบนี้ให้กินค่ะ ก็คือมันเป็นแบบซื้อมาเป็นปี๊บใหญ่เลย แล้วก็มันจะมีไส้แบบนี้แหละ
โอเคน้องคุยจะลองกินแล้วนะคะ
ใช
ห่นึ่งสองสาม
อร่อยนะ ถ้ากินตอนเช้ากับนมหรือไม่ก็โอวัลตินอร่อยมากเลย ใช่ไหมอ่ะ ต่อไปอันนี้ค่ะ นี่ อันนี้นะคะ มาจากประเทศเอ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 ตุรกี
เฮ้ย ตุรกีบอกแล้วไม่เชื่อหนู
ตุรกี อ่ะ เรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่า
มันน่าจะมีสองชิ้นหรือว่าสาม
มามีคิดว่ามีแค่สอง
สองสอง
แต่ว่าแพ็กเกจก็น่ารักดีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กระดาษห่อก็แกะง่าย
โอ้ สวยสว
เดี๋ยวไอ้
ย สวยมาก
โอ้โหหักแล้ว หักไปแล้วแตก
สวยมา
นี่นะคะแทมหืมหืม
ก อืม
หืมไม่มีรสชาติ <laughs> นอกจาก
อืม
นอกจากจะหวาน
รสชาติไม่เหมือนบ้านเราอะ
อืม โอริโออร่อยกว่า ยังไม่ชิมอาหาร ชิมขนมของตุรกีมาสองสามอย่างแล้วนะน้องควีนนะ รู้สึกว่าน้ำตาลเขาจะน้อยกว่าขนมบ้านเรา บ้านเรานี่น้ำตาลจะพุ่งปรี๊ด <laughs> เบาเบาหวานทะลุตากันไปเลย แต่ว่าของเขานี่น้ำตาลจะน้อยนะคะ รสชาติไม่ไม่ค่อยหวาน
ก็นี่ไงโอ้
ข้างในมันจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยป่ะโอ้มันเป็นลูกบอลเหรอ
สวยอ่ะ
ว้า
ว้า
ว
มันจะมีเส้นอยู่แล้วคุณจะลองเปิดดูนะคะ
อุ๊ย อุ๊ยอ้า
โอ๊ ย
<laughs> มีไข่เซอร์ไพรส์จริงๆด้วย ว้าว
ตี
จะดีใจไปไหนเนี่ย ก็เป็นรถนะใช่ไหม
เดี๋ยวน้องควีนนะคะ จะลองชิมช็อกโกแลตเลยนะคะนะเอาอย่างนี้ Cheers
อร่อยค่ะ ช็อกโกแลตเขาอร่อย หวานน้อย
หวานน้อย
แล้วบางอืม
หวานดุนพัน
ก็ยังเป็นลูกบอลเหมือนเดิมนะคะ ทำไมเขาถึงต้องทำเป็นลูกบอล
เพราะหมามีของหมามีมีรอยอันนี้ด้วย
มีรอยบุบไปแล้วอะอ้าว
ปอกเส้นที่ปอกเส้นตรงนี้นะคะเส้นตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
โอ้
ว้าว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 ว้า
ว้า
ว
ว
ช็อกโกแลตไม่กินแล้วนะคะ
โอ้
เรามาดูของเซอร์ไพรส์ว้าว
ว้า ว
เป็นอะไรเนี่ย น่ารักไหมรถบรรทุก นี่ของน้องควีน
มามี่คะอันนี้สองอันนี้เราไม่แกะได้ไหมคะลูกอยากเอาไปให้เพื่อน
โอ้ ได้ค่ะ เพราะว่าเปิดมามันก็เจอเหมือนกันแน่เลยใช่ไหม หรือว่าน้องควีนอยากเผื่อมันมีอะไรอยู่ เซอร์ไพรส์อยู่ข้างในไม่อยากจะรู้หรอ
ก็อยากนะคะ แต่ต้องอยากให้เพื่อนด้วย
โอเค ใจดี วันนี้ใจดี โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดนี่กันเลยดีกว่า แมลงเต่าทอง
ว้าวว้าว What is this?
โอ้ ก็ยังเป็นแมลงเต่าทองอยู่นะ
Did พอ อะไร
เอ้ยเอ้ย
ว้า
อ้า
ว
เป็นอะไรอ่ะ
นี่ค่ะ เปิดฝา
มันเป็นอาวุธนะคะ
ใส่
แต่ว่าห้ามเอาไปเล่นกับเพื่อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าตาเพื่อนขึ้นมา อันตราย น่า ว้าว
ว้าว เป็นรถอย่างเดียว
เป็นรถค่ะ ของมามีไม่เป็น ไม่มีเป็นอาวุธเหมือนของน้องควีนนะคะ นี่ เป็นรถ นี่มันมีที่เสียบให้ที่ตูดมันเนี่ย
แล้วหมอก็กดตรงเนี้ยตรงนี้
อ่ะ เดี๋ยวมามีจะกดนะคะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค คลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้ว ขอบคุณมากที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วย หวังว่าน้องๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Stay cool and be a queen. บ๊ายบาย
บาย.